บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่สำหรับผู้ที่ตรวจสอบผลแล้วไม่ผ่านการพิจารณาท่านก็ยังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ให้มีการตรวจสอบใหม่ได้และแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวท่านเพื่อให้พิจารณาตรวจสอบเป็นครั้งที่สองและจะแจ้งผลให้ท่านทราบในระยะเวลาต่อไป ซึ่งขั้นตอนในการยื่นอุทธรณ์นะครับก็คือหากท่านไปตรวจสอบผลแล้วท่านไม่ผ่าน ก็ให้ท่านยื่นอุทธรณ์ซึ่งการยื่นอุทธรณ์นั้นสามารถยื่นได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปติดต่อยื่นอุทธรณ์โดยตรงได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา สะดวกที่ไหนก็ไปยื่นอุทธรณ์ที่นั่น ซึ่งการยื่นอุทธรณ์นี้เมื่อท่านยื่นอุทธรณ์แล้วเนี่ยก็จะมีการแจ้งว่า ข้อมูลคุณสมบัติของท่านที่ไม่ผ่านตรงไหนไม่ผ่าน ท่านต้องแก้ไขข้อมูลยังไง ก็จะบอกว่าให้ท่านนั้นไปติดต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบข้อมูลในเรื่องที่ท่านไม่ผ่าน ท่านก็ไปติดต่อหน่วยงานและแก้ไขข้อมูลนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตามที่หน่วยงานแจ้งมาว่าขาดตกบกพร่องอะไร ต้องส่งอะไรเพิ่มต้องแก้ไขข้อมูลยังไง ท่านก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่หรือว่าในระบบเขาแนะนำ เมื่อ ยื่นอุทธรณ์ แก้ไขข้อมูลส่งข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ รอการตรวจสอบการพิจารณาครั้งที่สอง ซึ่งการดำเนินการในการยื่นอุทธรณ์ส่งแก้ไขข้อมูลเนี่ยท่านสามารถทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ และต้องทำให้เรียบร้อยภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ก็มีเวลาประมาณสองเดือนนะครับยื่นอุทธรณ์แก้ไขข้อมูลนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตามที่หน่วยงานแจ้งมาให้เรียบร้อย จากนั้นก็รอฟังผล ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะแจ้งผลการยื่นอุทธรณ์ให้ท่านทราบเนี่ยประมาณ เดือนมิถุนายนนี้ นะครับน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน นะครับเมื่อ แจ้งผลการยื่นอุทธรณ์ของท่านแล้วท่านก็ทำตามขั้นตอนที่เขาจะแจ้งต่อไป ก็คือหากว่ายื่นอุทธรณ์แล้วผ่านท่านก็ไปยืนยันตัวตนไปผูกพร้อมเพย์แล้วก็เตรียมใช้สิทธิ์บัตรใหม่ แต่ถ้าเกิดยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเขาบอกว่ายื่นอุทธรณ์ก็ไม่ผ่าน อันนี้เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำอะไรได้อีกหรือไม่อย่างไร ก็แจ้งผลการยื่นอุทธรณ์เดือนมิถุนายนนี้ นี่เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่ ไปตรวจสอบคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณายังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ไปยื่นอุทธรณ์ได้แล้วนะครับที่หน่วยลงทะเบียนต่างๆในพื้นที่หรือว่าทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ